จะขออธิบายมหายานในมุมมองที่ตัวเองได้ศึกษามานะคะ มหายานในพระสูตรนะคะที่ศึกษากันมานะคะ คือพระพุทธเจ้าท่านปลงสังขารแล้วนะคะ กับพญามาร หลังจากนั้น แปด ปีสุดท้ายก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ท่านสอนแต่มหายานสูตรทั้งนั้นเลย เพราะอะไรคะ ถอดประเด็นก็คือท่านกำลังจะหมดอายุขัยแล้ว ท่านจึงหาวิธีหลักการสอนที่จะทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยสามารถหลุดพ้นเข้าถึงธรรมะได้ ฉะนั้นมหายานเนี่ยท่านก็มีอธิบายถึงท่านอมิตาภาพุทธเจ้านะคะ ผู้ใดสวดถึงท่านอมิตาภาพุทธเจ้าวันละเก้าจบ เมื่อเวลาตายแล้วจะได้ไปเกิดที่ดินแดนสุขาวดีพุทธเกษตรนะคะ เป็นดินแดนอมตะธรรมนะคะ ไม่ต้องกลับมามาเกิดแบบนี้ในโลกที่มีขันธ์ห้า มีขี้มีเยี่ยวมีของเหม็นของ เหม็นไม่หอมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าภพนั้นก็คือเหมือนเทวดานะคะ มีแต่ความสุขความรื่นเริง สวยหอมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะบรรลุธรรมเข้าถึง พุทธะนะคะ ก็คือได้เป็นพระพุทธเจ้า มหายานเนี่ยจะเป็นคำสอนที่ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถไปเป็นพุทธะได้เข้าถึงพุทธะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้ แล้วก็จะมีอีกวัชรยานนะคะ วัชรยานผู้ที่เข้าถึงวัชรยานเนี่ยท่านบอกว่าอย่างท่านครุปัทมะนะคะ ท่านอธิบายว่าคนที่เรียนเถรวาทอย่างเดียว ปฏิบัติธรรมแบบเนี้ย จะใช้เวลายาวนานหลายอสงไขยกว่าจะเข้าถึงจิตพุทธะได้ แต่มหายานหรือวัชรยานนะคะ สามารถทำให้ตนได้เป็นพุทธะภายในชาตินี้ชาติเดียว วัชรยานนะคะอยู่ที่ทิเบตนะคะ ตอนนี้ที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ทางทิเบตนะคะ ที่พระใส่หมวกแดงจีวรอย่างนั้นนะคะ ครูปัทมะนะคะ แล้วที่ประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ก็มีการนำเข้ามานะคะ เรื่องของครูปัทมะนะคะ มีให้บูชา แล้วก็ มีให้คุณได้ศึกษานะคะ กราบไหว้ แล้วก็สวดระลึกถึงท่านนะคะ เป็นอาจารย์ผู้สอนเกี่ยวกับวัชรยานนะคะ ครูปัทมะนะคะ ท่านก็มีอภิญญา มีฤทธิ์ก็คือถ้าจะไปเผยแพร่ศาสนานะคะ สมัยนั้นคือท่านเป็นลูกศิษย์ของพระอานนท์นะคะ แล้วก็ได้ไป เผยแพร่ที่เนปาล เพราะว่า จำไม่ได้นะคะ พระพระอาชิตะหรือไงเนี่ยนะคะ ที่ได้นิมนต์ไปเป็นพระที่เนปาลนะคะ ทิเบตนะคะ แล้วสู้พญามารไม่ได้ พญามารเนี่ยมีฤทธิ์มากต่อต้านทุกอย่างเลย ท่านก็เลยให้นิมนต์ครุปัทมะไปนะคะ เพื่อในการปราบมาร ฉะนั้นการที่เราจะเริ่มทำอะไรเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ ท่านก็จะอาราธนาถึงครุปัทมะก่อนนะคะ เพื่อที่จะ กำจัดมารเพศภัยต่างๆนะคะ ที่จะมาขัดขวางการเจริญงอกงามพุทธศาสนานะคะในประเทศ ฉะนั้นการที่เราจะเริ่มศึกษาครุปัท ครุปัทมะเป็นทางเลือกที่ดีนะคะการที่เราจะเริ่ม ศึกษาเรียนมหายานหรือว่าวัชรยานนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะจงเชื่อมั่นในความดีแล้วก็ ตั้งใจนะคะแล้วก็ แล้วก็มีครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมาว่า หลักการสอนนะคะของท่านครูปัทมะท่านก็คือเป็นลูกศิษย์ของพระอานนท์ก่อนฉะนั้นผู้ที่จะเข้าถึงมหายาน ต้องเรียนพระสูตร ต้องเข้าใจเรื่องขันธ์ห้า วิญญาณอายตนะ แล้วก็เรื่องของสังคตะอสังคตะนิพพานธาตุพวกนี้นะคะแล้วค่อยมาต่อยอดมหายานคุณจะสามารถเข้าใจได้นะคะทั้งเรื่องของการปฏิบัติแล้วก็การรักษาประพฤติพรหมจรรย์ เรื่องของ ปณิธานของพระพุทธเจ้านะคะแค่คุณสวดคุณก็เข้าถึงอมตะธาตุอมตะธรรมได้นะคะเป็นเรื่องของพลังพลังบุญของพระพุทธเจ้าพลังบุญของพระโพธิสัตว์แต่ละพระองค์นะคะแล้วก็สามารถเคลียร์เรื่องวิบากกรรมได้ถึงแม้จะเป็นอนันตริยกรรมหรือว่ากรรมเกี่ยวกับ การอาบัติของพระภิกษุสงฆ์นะคะ ให้เราเข้าไปศึกษาดูนะคะว่าแต่ละองค์เนี่ยท่านตั้งปณิธานเพื่อช่วยเหลือหมู่สัตว์แบบไหนนะคะ